อย่างไรก็ตาม อยู่เทียนจีเพิ่งจะทะลวงผ่านเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์ เขากำลังอยู่ในช่วงรวบรวมพลังบำเพ็ญและไม่สามารถเข้าร่วมการทดสอบกับหลินเฟิงในครั้งนี้ได้ ให้ผู้ทดสอบทั้งห้ากลุ่มรวมพลังกันเพื่อทดสอบหลินเฟิง ข้าไม่มีข้อคัดค้าน หยุนฉิง
ข้าอยู่ที่นี่แล้ว
การทดสอบครั้งนี้สำคัญมาก เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของยอดเขาเทียนเสวียน เจ้าต้องทุ่มสุดตัวและอย่าได้ออมมือเป็นอันขาด หากหลินเฟิงสามารถยืนหยัดอยู่ได้ มันจะพิสูจน์ว่าเขามีคุณสมบัติพอที่จะนำพายอดเขาเทียนเสวียน แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ การแสดงความปราณีก็มีแต่จะทำลายยอดเขาเทียนเสวียนเท่านั้น
ข้าจะทุ่มสุดกำลัง
เอาล่ะ ทั้งห้าคนมากันครบแล้ว พวกเจ้าจะต้องสะกดระดับพลังบำเพ็ญของตัวเองไว้ และห้ามใช้พลังเกินกว่าขั้นที่หนึ่งของขอบเขตยุทธสวรรค์เด็ดขาด เริ่มกันได้เลย
ศิษย์น้อง ระวังตัวด้วย รับนี่ไปซะ แช่แข็ง
นั่นมันท่าย่างก้าวไร้กังวลของสำนักไร้กังวลนี่ แม้ว่าการบ่มเพาะของเจ้าเด็กนี่จะอยู่แค่ขอบเขตลมปราณยุทธ แต่ความเชี่ยวชาญในท่าย่างก้าวไร้กังวลของเขากลับสูงจนน่าเหลือเชื่อ การเคลื่อนไหวของเขาทั้งงดงามและคล่องแคล่ว ราวกับนักเต้นระบำเลยทีเดียว มิน่าล่ะเขาถึงกล้ายอมรับคำท้า ที่แท้เขาก็เก่งกาจในท่าย่างก้าวไร้กังวลนี่เอง เจ้าเด็กนี่ต้องไปทำเรื่องชั่วร้ายในแดนลับมาแน่ๆ ถึงขั้นไปช่วงชิงวิชาลับของสำนักไร้กังวลมาได้
เริ่มที่เจ้าก่อนเลยแล้วกัน คนที่อยู่ขอบเขตลมปราณยุทธ
หืม
บ้าเอ้ย ท่าย่างก้าวไร้กังวลของหลินเฟิงมันประหลาดเกินไป พวกเราตามเขาไม่ทันเลยเพราะการบ่มเพาะถูกกดเอาไว้ ไร้ประโยชน์ มีดีแค่หนีหรือไง เจ้ามันเป็นตัวอัปยศของยอดเขาเทียนเสวียนจริงๆ เจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเป็นผู้สืบทอด ถ้าข้าไม่มีคุณสมบัติพอ งั้นข้าก็ขอดูหน่อยว่า เจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเป็นผู้สืบทอด มหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์ ช่างเป็นวิชาที่น่าเกรงขามอะไรอย่างนี้ ธูปเผาไหม้ไปเพียงครึ่งดอก แต่เหล่าผู้สืบทอดแห่งห้ายอดเขากลับไม่สามารถกดดันหลินเฟิงได้เลย แถมสองคนในนั้นยังถูกซัดจนกระเด็นไปแล้ว มีใครอยากจะเข้ามาลองดูอีกไหมว่าข้ามีสิทธิ์หรือไม่ ข้าจะขอทดสอบมหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์ของเจ้าด้วยตัวเอง หืม เจ้านี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับขุนเขาที่สูงเสียดฟ้า มหาประทับยอดเขาพิฆาต นั่นมันวิชาเทวสวรรค์ขั้นกลาง มหาประทับยอดเขาพิฆาต พลังช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ต่อให้มหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์ของหลินเฟิงจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ไม่น่าจะต้านทานมันได้ มหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์ เขาถูกซัดจนกระเด็นไปแล้ว โชคดีที่หลินเฟิงไม่ได้คิดจะรับมันตรงๆ ถ้าเขาสามารถรับมหาประทับยอดเขาพิฆาตของผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตยุทธสวรรค์ได้แล้วก็ มันดูจะผิดมนุษย์มนาเกินไปแล้ว พลังยังไม่พอ เอาใหม่ ชายคนนี้ไม่ระคายผิวเลยสักนิด มหาประทับฝ่ามือไร้สวรรค์
เร็วมาก
หยุดแล้ว
ถ้าฝ่ามือหน้าเกรงขามนั้นฟาดลงมาแล้วก็ กะโหลกของคู่ต่อสู้คงถูกหลินเฟิงบดขยี้ไปแล้ว
ต่อสิ
ถึงแม้การบ่มเพาะของพวกนั้นจะถูกกดเอาไว้ แต่พวกเขาก็ยังอยู่ในขอบเขตยุทธสวรรค์ขั้นที่หนึ่ง ส่วนหลินเฟิงเป็นเพียงแค่ขอบเขตลมปราณยุทธเท่านั้น พวกเขานึกว่าจะทำให้เขาหมดสภาพการต่อสู้ได้ภายในเวลาแค่ธูปหนึ่งดอก ทว่าตอนนี้
คำถามที่แท้จริงคือ ทั้งห้าคนนั้นจะทนมือทนเท้าหลินเฟิงได้ถึงหนึ่งก้านธูปหรือเปล่า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ